สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันอีกเช่นเคยครับช่องพ่อใหญ่กานต์ Channal มื้อนี้ฝนหยุดแล้วพี่น้องบ่ตกละเมื่อคืนก็ตกอยู่เมื่อคืนนี่ตกไปปล่อย แต่ว่าบ่แห้งเท่าใด อ่าน้ำก็ตามตามไฮ่นาก็เข้าสู่กำลังจะเข้าสู่ภาวะปกติแล้วล่ะ ไอ้ซุ่มที่ไหลเมื่อวานพอมพอมก็จะเบาลงน้ำก็จะเบาลงเนาะครับเนาะ บ่ไหลแห้งแล้ว คันไถนาก็ ซุ่มขาดก็ขาดไปซุ่มยังอยู่ก็อยู่คือเก่า แต่ว่าสภาพน้ำออกแกงยังบ่ทันได้ไปเบิ่งอยู่มื้อนี้ เมื่อวานนี่ออกหลายคักออกหลายกว่าสุเทีย น้ำท่วมโอ้ยแถวติดห้วยนี่ท่วมเบิดน้ำขาวเป็นดัด อัปเดตราคาข้าวพี่น้องมื้อนี้เนาะครับเนาะอัปเดตราคาข้าวพยากรณ์อัปเดตราคาข้าวในส่วนของราคาข้าวตลาดกลาง อ่าทั่วทุกจังหวัดมาให้รับชมพี่น้องฟังเบิ่งว่าในส่วนของราคาข้าวมันขึ้นมันลงเป็นจังใด เนาะครับเนาะ เอาราคาข้าวพี่น้องข้าวเปลือกเจ้านาปรังปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกมื้อนี้วันที่สิบหกแล้ว จังหวัดนครสวรรค์ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย จังหวัดพิจิตร หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย กำแพงเพชร หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาทโอ้นี่ขึ้นสูงเนาะครับเนาะกำแพงเพชรนี่คือขึ้นสูงแท้ ข้าวนาปรัง กาญจนบุรีพี่น้อง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท จังหวัดพิษณุโลก หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย บาทจังหวัดสุโขทัย หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทจังหวัดสุพรรณบุรี หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย บาทจังหวัดเพชรบูรณ์ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาทจังหวัดพระนครศรีอยุธยา หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท จังหวัดชัยนาท หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาทโอ้ ชัยนาทนี่ขึ้นถือว่าขึ้นสูงกว่าหมู่ได้พี่น้องในการรับซื้อเนาะครับเนาะ จังหวัดชัยนาท จังหวัดที่ต่ำสุดมีสองจังหวัดสามจังหวัดพี่น้องมีสุโขทัยมีนครสวรรค์พิจิตร อ่าแต่ว่าสุโขทัยนี่ถือกว่าหมู่อะ เริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เนาะพิจิตรยัง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย อยู่ แต่นครสวรรค์ก็ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย อยู่อันนี้ขึ้นอยู่กับความชื้นน้ำเด้ครับเด้อันนี้เขาเขาแห้งเนาะ ขึ้นอยู่กับความชื้นน้ำว่ามันมีความชื้นเท่าใดแน่ๆ อืม <coughs> เอาต่อพี่น้องจังหวัดสุรินทร์ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย อันนี้ข้าวข้าวเปลือกหอมมะลิละเด้อนี่ข้าวเปลือกหอมมะลิหน้าปีพี่น้อง ข้าวความชื้นบ่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สุรินทร์ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาท จังหวัดนครราชสีมา หนึ่งหมื่นหกพัน ถึง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย อุบลราชธานี หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บุรีรัมย์ หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อย ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย จังหวัดศรีสะเกษ หนึ่งหมื่นห้าพัน หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อย ร้อยเอ็ด หนึ่งหมื่นหกพัน ถึง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย มหาสารคาม หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อย ยโสธร หนึ่งหมื่นห้าพันห้า หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย ชัยภูมิ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย โอ้ อันนี้ราคาข้าวแห้งเด้อพี่น้องเนี่ย ราคาข้าวแห้งเบิ่งๆแล้วก็จะมีอยู่สองจังหวัดนะ อุบลราชธานีกับศรีสะเกษ ศรีสะเกษนี่ราคาซื้อต่ำกว่าหมู่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย เนี่ย ราคาเริ่มต้น ราคาขนาดราคาสูงก็ หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อย หนึ่ง ศรีสะเกษนี่ราคาถูกกว่าหมู่พี่น้อง อ่า ราคาข้าว แต่ว่าราคาที่สูงที่สุดก็คือนครราชสีมาเนาะครับเนาะ หนึ่งหมื่นหกพัน ถึง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย นะ อันนี้สูงอยู่พี่น้อง สูงอยู่กับร้อยเอ็ด ร้อย ร้อยเอ็ดก็ หนึ่งหมื่นหกพัน ถึง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย คือกัน อ่า มีอยู่สองจังหวัด มีอยู่สองจังหวัดเนาะครับเนาะที่ว่าราคาสูง ข้าวหอมมะลิ ข้าวเปลือกนาปี ต่อไปจังหวัดอำนาจเจริญ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อย จังหวัดนครพนม บ้านพ่อใหญ่กานต์แน่ๆ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย นั่น อ่า เริ่มต้นคือถูกแท้ นครพนม หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย ขอนแก่น หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อย สกลนคร หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อย กาฬสินธุ์ หนึ่งหมื่นหกพัน ถึง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย อุดรธานี หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อย หนองบัวลำภู หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหกพัน หนองคาย หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน มุกดาหาร หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย โอ้ อันนี้ก็ถือคือการอำนาจเจริญพี่น้อง อำนาจเจริญ แต่ว่าก็ยังดีกว่าจังหวัดอุดรอยู่ อุดร หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย พี่น้อง อ่า แต่ว่าราคาถึง หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อย อยู่ ของพยาการมัน หนึ่งหมื่น จังหวัดพยาการอำนาจเนาะ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อย โอ้ ราคาบ่สูงเท่าใด ราคาบ่สูงเท่าใด แต่กาฬสินธุ์ถูก เอ่อ สูงกว่าหมู่พี่น้อง กาฬสินธุ์หม่องนี้เนาะครับเนาะ อ่า กาฬสินธุ์ หนึ่งหมื่นหกพัน ถึง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย พุ่น อืม นอกนั้นก็ราคาคงโตอยู่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ขึ้น หนึ่งหมื่นห้าพัน หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย บ่ถึง หกพัน ก็มีเลยพี่น้อง ราคาข้าวเนาะครับนะ อ่า สตาร์ทแพงแต่ว่าราคาสูงมัน อ่า ราคาถึงมันบ่สูงนะ อ่า ยามไปขายอันนี้ราคาป้ายโรงสีนะนี่ ป้ายหน้าโรงสี <coughs> อ่า ทั่วภาคอีสานเฮาที่มีโรงสีใหญ่ๆนะครับเนาะ ราคาคงที่ อ้าว เปลี่ยน จากนั้นก็ อ่า เปลี่ยนเป็นไอ้ข้าวเปลือกปทุมพี่น้อง ข้าวต่อไปก็ข้าวเปลือกปทุมนาปรังพี่น้อง สองพันห้าร้อยหก สิบหก จังหวัดลพบุรี หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย ข้าวนาปังเด้อ สุพรรณบุรี หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน จังหวัดชัยนาท หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท จังหวัดอ่างทอง หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย จังหวัดสิงห์บุรี หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย โอ้โห สูงด้วยเนาะ จังหวัดราชบุรี หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย กาญจนบุรี หนึ่งหมื่นสามพัน ปทุมธานี หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย จังหวัดนครนายก หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย อันนี้ราคาเดียวสี่จังหวัดเลยพี่น้อง ชัยนาท กาญจนบุรี ปทุมธานี นครนายก ราคาเดียวเลย <coughs> ราคาหับซื้อราคาเดียวเลย ก็ถือว่าดีอยู่เนาะ ถ้าเป็นราคาเดียวกับราคา หมื่นสามพัน อยู่พี่น้อง จังหวัดลพบุรีถืกกว่าหมู่นะพี่น้อง ลพบุรีกับเอ่อแต่ว่าอ่างทอง อ่างทองแห่งถืกพี่น้อง อ่างทองถืกกว่าหมู่ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย บาท จังหวัดอ่างทองเนาะครับเนาะ ข้าวเปลือกปทุมธานี นาปัง แต่ว่าพ่อใหญ่กานต์บ่ บ่ บ่ได้เฮ็ดจักเที่ยดอกนาปัง แต่ว่าเอาราคาข้าวนาปังมาให้เบิ่งเนาะครับเนาะ เพื่อเปรียบเทียบในการเฮ็ดนา เปรียบเทียบราคาข้าวว่ามันขึ้นมันลงบ่ เนาะครับเนาะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ อ่า อาจจะเป็นไปตามกลไกการตลาดนำพี่น้องเนาะครับเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ถือว่าราคาข้าวสูงอยู่เด้เนี่ย เอาเบิ่งต่อพี่น้อง จังหวัดขอนแก่น อันนี้ข้าวหอมมะลิเด้อพี่น้องเนี่ย ข้าวหอมมะลิ ข้าวหอมมะลินะพี่น้องเนาะ ขอนแก่น หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อย อุดรธานี หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน สกลนคร หนึ่งหมื่นสี่พัน ถึง หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย นครพนม หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน จังหวัดกาฬสินธุ์ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย อุบลราชธานี หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน จังหวัดร้อยเอ็ด หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย ชัยภูมิ หนึ่งหมื่นสี่พัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท หนองบัวลำพู หนึ่งหมื่นห้าพัน จังหวัดหนองคาย หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาทพี่น้อง โอ้ อันนี้ข้าวหอมมะลิเนาะ ข้าว ข้าวหอมมะลิเมล็ดยาวเนี่ยพี่น้อง เออ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว บ่แม่นข้าวหอม ข้าวเหนียวเมล็ดยาวพี่น้อง อ่า ข้าวเหนียวเมล็ดยาวนี่ ข้าว ข้าวเหนียวนี่ปีนี้ราคาถือว่าสูงอยู่เด้ ราคาสูงสุดตันอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าอยู่พี่น้อง ต่อไปข้าวเหนียวเม็ดแคระพี่น้อง นาปีเนาะครับเนาะ อุทัยธานี หนึ่งหมื่นสองพัน อ่า อุบล อุบลราชธานี หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ถึง บ่มี เอามามา ข้าวเปลือกเหนียวเม็ดแคระนาปี จังหวัดอุทะ จังหวัดอุดรราชธา จังหวัดอุดรธานี โอ้ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาท อำนาจเจริญนี่ข้าวเหนียวก็แพงอยู่เลยนะ ข้าวเหนียวเม็ดแคระนี่ อ่า บ่คือเม็ดยาวเนาะครับเนาะ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน มุกดาหาร เก้าพัน ถึง เก้าพันห้าร้อย โอ้ มุกดาหารคือถูกแท้ อ้าว ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวเม็ดแคะนี่มัน มันจะปุ่มๆเด้ อ่า มันจะปุ่มๆจักหน่อยนึง แต่ว่าเป็นข้าวนาปีคือกันอะ แต่ว่าส่วนมากมันจะทางบ้านพ่อใหญ่กานต์เอิ้นข้าวอีเตี้ยบ่เนาะนี่ เออ ข้าวอีเตี้ย ข้าวอีเตี้ยนั่นน่ะ ข้าวเหนียวข้าวอีเตี้ย หรือว่า อ่า ข้าว ข้าวมาจากข้าวนาปังบ่ฮะ ที่เขามาปลูกกัน แต่ว่าเขาเอิ้นว่าข้าวอีเตี้ยนี่ แต่เม็ดปุ่มๆสั้นๆเด้อล่ะ เม็ดแคระนะ อ่า แต่ว่าถ้าเป็นข้าวนาปี ข้าวเหนียวอุบลกับข้าวเหนียว กขหกนี่มันเป็น มันเป็นข้าวเหนียว เอ่อ ข้าวเหนียวอุบลนี่เป็นข้าวเหนียวกลางๆ แต่ว่าข้าว กขหกนี่เป็นข้าวนาปีเต็ม เต็มร้อยแปดสิบกว่ามื้อเลย อันนี้ข้าวเมล็ดยาวนะ ข้าว กขหกนี่ข้าวเมล็ดยาวเนาะครับเนาะ ราคามันก็จะสูงกว่ากันบัดนี้ อ่า มันเปรียบเทียบกัน แต่ว่าข้าวเหนียวเม็ดแคะนี่บ่แม่น อ่า เวลาเฮานึ่งนี่มัน มันจะอ่อนอยู่ แต่ว่ายามมันเย็นมานี่มันจะแข็ง กินมันต้องอุ่นซะก่อน ถ้าบ่อุ่นมัน มันบ่แซ่บเนาะครับเนาะ เอาต่อไปจังหวัดขอนแก่นพี่น้อง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท จังหวัดสกลนคร หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย บาท จังหวัดหนองคาย หนึ่งหมื่นสามพัน ถึง หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาทพี่น้อง นี่นะครับ ราคาข้าวเปลือกล่าสุดวันนี้เนาะครับเนาะ มื้อนี้ เอาถ้ามีข้าวให้มีข้าวหน้าปังก็ไปขายเด้อพี่น้อง ตรวจเช็คราคาโรงสีกันซะก่อนเนาะครับเนาะ ตรวจเช็คราคากลางซะก่อน เดี๋ยวพุ้นนะ หน้าปี ยามเข้าหน้าปีออกเฮาเก็บเกี่ยวนี่ พ่อใหญ่กานต์ก็จะนำข้อมูลในส่วนของการรับซื้อตลาดกลางทั่วทุกจังหวัดมาให้เบิ่งเด้อครับเด้อ ติดตามพ่อใหญ่กานต์ไว้เนาะครับเนาะ กดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้กับพ่อใหญ่กานต์แหน่เด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ